สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันที่ช่อง Nooring channel มื้อนี้ Nooring จะมีตำสะไบนางหรือตำสามสิบกลีบจ้า แล้วก็มีแคบหมู เดี๋ยว แคบหมูออกมาก่อน อืมโอ้ย มา ผักกะบ่มีหยังมีผักกาดหอมคือเก่าแล้วก็มี หมากกระเจี๊ยบ มาจ้ะ มาซิมก่อน โอ้ย ตำเองอีกคือเก่าจ้า อืม ขนมจีนกะบ่มีลืมซื้อ อืมยัง แคบหมูกรอบแห้ง โอ้ย ตีลังกา มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน อืม ยุบยากตอนใหญ่แห้ง มาจ้าแซ่บๆนำกัน มื้อใดก็ได้กินแต่ตำตำ อืม ไปส่งลูกมาแล้วก็เลยแวะ ไปแมคโครซื้อสามสิบกีบ อืม แกงลูกชายหน่อย ลูกชายหน่อยเริ่มแกล้งแล้ว ตำเองเผ็ดเองอีกแล้ว หอมเลือดแต่เมื่อวาน เป็นอะไร แคบหมูแซ่บแซ่บ กรอบดีดี อืมนะ อืมตอนหมักใหญ่ มาคำยังไงตาสวดๆน้ำกันจ้า อืม อืม